เวลาที่เราใช้เบราว์เซอร์ Google Chrome เปิดเว็บไซต์ภาษาต่างประเทศเรามักจะพบกับตัวเลือกในการแปลภาษาอย่างเช่น เมื่อเราเปิดไปยังเว็บต่างประเทศเรามักจะมีตัวเลือกแปลภาษาทำให้ต้องการให้ตัวเลือกนี้ปรากฏขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นเว็บไหนๆก็ตาม เราสามารถจะปิดตัวเลือกนี้ได้โดยการคลิกไปที่กำหนดค่า การตั้งค่า คลิกไปที่แสดงการตั้งค่าขั้นสูง จากนั้นไปที่ส่วนของภาษา ไปยกเลิกเครื่องหมายถูกหน้าข้อเสนอในการแปลหน้าที่ไม่ได้อยู่ในภาษาที่คุณอ่านได้ เมื่อเรายกเลิกเครื่องหมายถูกหน้าตัวเลือกนี้ เวลาที่เราเปิดไปยังหน้าเว็บภาษาต่างประเทศก็จะไม่มีตัวเลือกในการแปลภาษานั้นปรากฏขึ้นมาอีก